อิมัสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปชติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอสติอิทังนะโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป วันนี้ก็ได้มาพบกับญาติโยมอีกครั้งหนึ่ง ทิ้งไปหลายวันนะโยมนะ ก็เมื่อวานนี้เป็นวันพระเนาะ คืน8 ค่ำ ญาติโยมทั้งหลายได้ไปทำบุญที่ไหนกันบ้างเนาะ ญาติโยมส่วนมากนะ ที่ไม่ได้ทำงานนะ คนที่ฟังธรรมะนี่ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ทำงาน เป็นแม่บ้านบ้างเป็นพ่อบ้านบ้างนะอยู่ที่บ้าน แต่ก็มีเหมือนกันนะญาติโยมที่ทำงานแล้วก็มาฟังกันนะ เช้าๆก็ทำหน้าที่ต่างคนต่างทำหน้าที่อาจารย์มีเวลาก็มาทำหน้าที่จะไม่ฟิตเวลาว่าจะต้องมาทุกวันทุกเช้าไม่ได้คิดอย่างนั้น แล้วแต่เหตุแล้วแต่ปัจจัยเหตุปัจจัยพร้อมก็มาเหตุปัจจัยยังไม่พร้อมก็ไม่มาบางทีมีงานอื่นที่ต้องทำนะ เมื่อวานนี้ถ้าญาติโยมที่อยู่ที่บ้าน นะ ก็ อย่างที่บอกนะวันพระถ้าไม่มีภาระอะไรเนี่ยก็ให้ความสำคัญเป็นพิเศษ ถ้าเราไม่ได้ทำงานข้างนอก นั่นก็คือการทำบุญให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ตามเวลาที่จะได้ ไม่ได้กำหนดว่าจะต้องเท่านั้นเท่านี้นะ ขอให้ได้ทำให้ได้มีความรู้สึกว่าเป็นวันพิเศษ เป็นวันของพระพุทธเจ้า ถ้าเรา ไม่ให้ความสำคัญวันนี้ก็ จะหมดโอกาสไปเลยนะ เพราะว่าคนเราส่วนมากนะก็จะทำบุญกันในวันสำคัญ จะมาเอาเข้าพรรษาที่หนึ่งวิสาขะที่หนึ่งมาฆะที่หนึ่งก็คงจะน้อยไปนะ เวลาทำบุญมันน้อยไป บุญน้อยนี่ก็มันจะรู้สึกตัวก็ตอนที่เราไปเกิดแล้วล่ะ เกิดในภพภูมิอื่นนะบุญมันน้อยจะเห็นได้ชัด ตอนนี้เรายังไม่เข้าใจกันเท่าไหร่อยู่นะ ต้องเชื่อคำพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านตรัสแล้วว่าบุญเนี่ยเป็นที่พึ่งของสัตว์ในปรโลก ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหนติปานินัง บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ในปรโลก บุญก็อยู่ที่ตัวเรานี่แหละสร้างที่ตัวเรา ง่ายที่สุด รักษาศีลเจริญภาวนา แม้แต่การเสียสละ เสียสละความสุขส่วนตัว แทนที่จะนั่งจะนอนจะดูทีวีแต่เราไม่ทำเอาเวลานั้นมาสวดมนต์เอาเวลานั้นมาฟังเทศน์ เอาเวลานั้นมานั่งสมาธิอย่างเงี้ย ใช้ร่างกายของเรานี่แหละ ซึ่งต่อไปเราก็ต้องทิ้งไว้ในโลกนี้ เอาให้เป็นประโยชน์ ร่างกายที่ไม่เป็นประโยชน์ทำให้เป็นประโยชน์ ประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ประโยชน์ตนก็คืออย่างนี้แหละนะให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเนี่ยเป็นของเรา ประโยชน์ผู้อื่นก็ทำงานในส่วนที่เราทำได้งานในครอบครัว งานในที่ไหนก็แล้วแต่ หน้าที่ของเรานั่นเอง นี่ก็คือทำเพื่อผู้อื่น ไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง ดังนั้นก็ ให้ได้นะวันธรรมดา คือให้มีความรู้สึกว่าใครมาถามเราว่าวันพระนี้ ทำบุญอะไรบ้าง ไม่ว่าเพื่อนมาถามก็ดี หรือว่าครูบาอาจารย์มาถามก็ดีอาจารย์เจออาจารย์อาจารย์ก็จะถามนะ วันพระทุกวันพระเนี่ยทำอะไรบ้างโยม ทีแรกก็ถามก่อนว่า โยม ทำงานหรือเปล่าส่วนมากก็แล้วเป็นมาหานี่ส่วนมากก็ไม่ได้ทำงานละปลดเกษียณละ ไม่ได้ทำเจ้าข้านะก็ถามต่อว่าวันพระเนี่ยได้ทำบุญอะไรบ้างไหม บางคนก็ตอบเต็มปากเต็มคำนะ โอ้อาจารย์วันพระวันนี้ตอนเช้าทำมันนั้นตอนเย็นทำมันนี้ มีครบหมดเลยที่อาจารย์สอนไว้ ทั้งให้ทานทั้งรักษาศีลทั้งเจริญภาวนา ตอบได้เต็มว่าเต็มคำแล้วก็บอกได้ด้วยว่าทำอะไรบ้าง อันนี้ก็ คือคนพูดได้เต็มปากเต็มคำ ให้มันได้อย่างนั้นนะ ประโยชน์แก่ใครก็ประโยชน์แก่ตัวของโยมเอง แม้แต่คนไปทำงานก็เหมือนกันนะมีหลายท่านนะที่จะลองถามดูนะ เขาก็ใส่บาตรนะ การใส่บาตรของคนมีสองประเภท ประเภทหนึ่งก็คือทำอาหารเอง ซื้อมาจาก ซื้อของวัตถุดิบมาจากข้างนอกแล้วก็มาปรุงเอง เป็นอาหารที่ทำง่ายๆ แล้วก็ไปใส่บาตร ซื้อนมมาซื้อผลไม้มา ซื้อผักมาซื้อน้ำพริก ซื้ออะไรก็แล้วแต่นะ ก็ ใส่บาตร อย่างน้อยก็หนึ่งรูป นอกนั้นก็ตามกำลังของเรา แล้ว ออกไปทำงานก็นั่งรถไป เจอพระตรงไหนดูท่าทางดีๆหน่อย นะไม่ใช่เดินลึกลักลึกลักละอันนี้เราก็ต้องดู พระพุทธเจ้าท่านตรัสอยู่แล้วนี่ว่าเวลาจะทำบุญให้เลือก เนื้อนาบุญนะก็ดูท่าทางสำรวมไหม ดูท่าทางเดินเพื่อจะไปเอาอาหารเฉยๆหรือว่าเดินเพื่อปฏิบัติกิจ อย่างน้อยก็ตาทอดไว้ประมาณ4 ศอกเดินไม่ต้องช้ามากอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าสำรวม ไม่ใช่เดินเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตาส่อหาแต่ญาติโยมจะอยู่ตรงไหนบ้างอันนี้มันก็มากเกินไป อันนี้เราก็ดู โยมก็เล่าให้ฟังก็เห็นพระดีๆหน่อยโยมก็จอดรถ จอดข้างหน้าของท่านไปเลยหนึ่งสัก100 เมตร200 เมตร ท่านเดินมาแล้วก็ใส่บาตรท่าน ใส่บาตรแล้วไม่ต้องรับพรนะโยมนะ เพราะพระตามหลักแล้วก็ให้พรไม่ได้นะ ไม่ต้องรับพรหรอกพระก็ไม่ต้องให้ ก็ ต่างคนต่างสงบ พระก็นึกอยู่ในใจนั่นแหละนะขอให้โยมมีความสุขนะแค่นั้นก็พอละ นะไม่ต้องให้อะไรเป็นพิเศษนะโยมก็เดินต่อไปนะ พระก็โยมก็ออกไปทำงานพระก็เดินต่อไปนะ บางแห่งก็โอ้ยให้พรดังเลย ต้องเข้าไปดูบางทีเราตามใจญาติโยมเฉยๆแต่ญาติโยมเนี่ยเวลาเราทำบุญแล้วนะไม่แต่พระไม่ให้พรโยมก็ได้บุญนะ เพราะบุญมันเกิดที่จิตของเราที่รู้สึกปลื้มใจได้เสียสละ ทรัพย์ตรงนี้เพื่อประโยชน์แก่พระสงฆ์ที่กำลัง มาบิณฑบาตมารับภัตตาหาร ท่านรับไปนะ รู้สึกว่าจะเยอะก็จริงแต่ว่าถ้าวัดไหนเนี่ยเป็นวัดที่ มีระเบียบหน่อยก็เอาไปแบ่งปัน คนที่อยู่ในวัด บางทีหลวงตาหลวงปู่นะมากำลังไม่มีไม่พอที่ จะมาบิณฑบาตได้นะองค์นี้ก็อาจจะเอาไปแบ่งให้ หรือว่าเข้ากองกลางบางวัดอย่างวัดพัฒนตะอย่างเงี้ย บิณฑบาตมาก็เข้าโรงครัว โรงครัวก็จัดให้พระฉันก่อนเสร็จแล้วก็ที่เหลือก็เป็นของแม่ชีก็ญาติโยมตามลำดับอันนี้ก็มีนะ ฉะนั้นเวลาเราเห็นอะไรเราอย่าไปคิดในสิ่งที่ไม่ดีไว้ก่อนนะ บางคนเห็นพระโอ้ยเยอะเลยรับไปเยอะเลย ก็ตำหนิไว้ก่อนเลยว่าเนี่ยโลภมากเขาให้แค่2 บาท3 บาทก็แล้วแต่นะ อย่าไปคิดไม่ดีไว้ก่อนนะคิดอะไรคิดดีคิดเผื่อไว้ อย่างบางวัดเนี่ยอย่างวัดพระทันตะเนี่ยยกตัวอย่างเพราะว่าเป็นวัดที่อาจารย์คุ้นเคยเนาะวัดที่อยู่ แต่ว่าเนี่ยก็เป็นอย่างนี้แหละนะ ก็เอาไปฉันด้วยกัน ได้เลี้ยง พระก็ได้รับพระก็เหมือนกับว่าได้ทำทานไปด้วย ออกมาบิณฑบาตนี่ถือก็เป็นการทำทานอย่างหนึ่งนะ รับทานจากโยมแล้วก็ไปบริจาคต่อเอาเฉพาะส่วนที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้จะต้องฉัน ส่วนมากก็เทก็เทไปเลยแล้วก็เวลาถึงเวลาฉันทางวัดเขาก็จัดให้ก็มาฉันรวมกันเช้าเพล นี้ก็ให้ระวังความคิดนะบางทีเราคิดไม่ดีก็ต้องระวังหน่อยนะ นั้นใส่บาตรนะเนี่ยอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะญาติโยมอีกวิธีหนึ่งก็คือโยมที่ไม่มีเวลาจริงๆนะก็ไปซื้อข้างนอกเอาเฉพาะวันที่สำคัญเนาะอย่างบางคนก็ใส่ทุกวันนะคนที่ออกไปทำบุญข้างนอกอ่ะ ให้ทุกวันแต่อาหารก็ควรจะเลือกร้านที่สะอาด อาหารก็เลือกร้านของที่ดีหน่อย อย่าไปทำแต่พอเป็นพิธีนะ ก็ ข้าวปลาอาหารมีผลไม้อะไรที่เป็นของไม่ดีเนี่ยมีโทษแก่สุขภาพของพระ ของมันๆของทอดๆอะไรพวกนี้ก็ต้องระวังหน่อยนะ ของที่ทานได้ดีก็ผัก มีผักมีน้ำพริกมีอะไรพวกนี้นะ นี่ก็ดูเอานะอันนี้บางคนก็ไปซื้อเอาก็ซื้อก็ให้เลือกหน่อยก็ใส่ได้บุญเหมือนกันนะ การจะได้บุญไม่ได้บุญก็อยู่ที่ใจของเราจะไปทำเพื่อให้เสร็จ แต่ทำเพื่อให้เกิดใจของเรานี้จะมีปีติมีความปลื้มใจดีใจว่าวันนี้เราได้ ช่วยเหลือพระสงฆ์เราได้ ค้ำคุณพระพุทธศาสนา เพื่อให้พระท่านฉันแล้วนะก็จะได้มีกำลังในปฏิบัติ หรือว่าให้คนที่อยู่ที่วัดนะคนทำงานก็ดีคนอะไรก็ดีเนี่ยก็ แล้วก็ อย่างน้อยก็เราก็ได้เป็นส่วนหนึ่งนะที่ได้ทำตาม นะตามพุทธบริษัทก็เรียกว่าให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนานะในวันที่สำคัญก็คือวันพระ อย่างน้อยที่สุดนะวันพระครั้งหนึ่งก็ยังดีนะโยมนะเอาให้เต็มสุดเลยให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา นะเวลามีใครมาถามอะไรเนี่ยอย่างที่ว่านั่นนะไม่ใช่อวดนะ บางคนใส่บาตรทุกวันก็ ไลฟ์ทุกวันนะ อันนั้นก็ต้อง เจตนาก็เป็นเจตนาที่ดีเพื่อจะให้คนอื่น ได้อนุโมทนาด้วย อันนี้เราก็ยกมือขึ้นอนุโมทนานะอันนี้ก็ เป็นอย่างหนึ่ง บางทีทำความดีอะไรถ้าเราไม่บอกใครคนอื่นก็ไม่รู้ แต่นั่นแหละเวลาเราฟังเราอ่านก็ต้องดูทั้งสองมุมนะมีทั้งคนที่บริสุทธิ์ใจกับไม่บริสุทธิ์ใจด้วยเนาะ อันนี้ก็ฝากไว้นะ แล้วอนุโมทนาบุญร่วมกันเนาะปีนี้คณะศิษยานุศิษย์ ทั้งพระภิกษุแล้วก็ ญาติโยม ก็จะได้จัดงานมุทิตาสักการะถวายแก่หลวงพ่อ ปีนี้หลวงพ่อก็ปรารภเหมือนเดิมนะ ก็คือต้องการที่จะ เอาปัจจัยที่ญาติโยมเขาถวาย ทำ อยู่สองอย่างปีนี้ อย่างแรกก็เหมือนทุกปีที่หลวงพ่อเคยทำอันนั้นก็คือ ซื้อเครื่องมือแพทย์บริจาคให้กับ โรงพยาบาล ประจำจังหวัดกับโรงพยาบาล ประจำตำบล รพสต.ก็อย่างที่เคยปีที่แล้วอย่างโยมก็เคยเห็นใน Facebook ที่อาจารย์เนาะ ที่อาจารย์ลงไว้ใน Facebook นะหลวงพ่อก็ทำทุกๆปี ปีนี้ก็เหมือนเดิมแต่ปีนี้เพิ่มเข้ามาอีกก็เงินส่วนนี้ก็จะแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งก็คือซื้อเครื่องมือแพทย์อีกส่วนหนึ่งก็ขอบริจาค ให้กับศูนย์ปฏิบัติธรรม ขมพบเข้ากองทุนปฏิบัติธรรมของศูนย์ปฏิบัติธรรมตานังเลนัง ซึ่งศูนย์นี้ใช้เงินเยอะนะโยมนะ ถ้าเป็นค่าภัตตาหาร อาหารในพรรษาเนี่ย ก็วันละ 20,000 วันละ 20,000 ค่าน้ำค่าไฟด้วยนะ วันละ 20,000 ก็ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีใครบริจาคกันนะ ก็นี่อาศัยคุณแม่สมพิษกับครอบครัวในส่วนที่เหลือจากญาติโยมทำบุญมา อันนี้ก็เอาเงินตรงนี้ไปเป็นกองทุนไว้ก่อนในพรรษานี้นะ ได้เท่าไหร่นะก็แล้วแต่ก็ญาติโยมคงจะเห็นใน Facebook แล้วก็ในไลน์กลุ่มไลน์ของอาจารย์ นั่นก็แจ้งไว้แล้วนะ ก็ไม่ต้องเอามายอดมาเพราะสำคัญไม่ได้ยอดมันสำคัญว่าได้เท่าไหร่ แต่ให้ทุกคนนะหนึ่งก็คนที่ทำก็ให้ทำตามกำลัง ไม่เดือดร้อนครอบครัวไม่เดือดร้อนคนอื่น คนที่ไม่ค่อยจะมีกำลังมาเห็นทีหลัง ก็ยกมือขึ้น10 นิ้วอนุโมทนาบุญด้วยกัน ถ้าเรามีน้อยให้น้อยมีมากให้มาก ไม่มีก็ยกมือ10 นิ้วอนุโมทนาบุญกับหลวงพ่อ ซึ่งหลวงพ่อท่านทำทุกๆวันด้วยความเมตตา อันนี้ก็เป็นอานิสงส์ที่จะให้ถ้าพูดถึงการซื้อเครื่องมือแพทย์นี่ก็เป็นอานิสงส์ที่ทำให้สุขภาพหลวงพ่อได้แข็งแรง จะได้สอนญาติโยมครูอาญาติโยมแล้วก็พระภิกษุสงฆ์ต่อไปอีกนานเท่านาน อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่คนทำให้คนมีอายุยืนนะ บริจาคทรัพย์นะเพื่อสร้างโรงพยาบาล ทำเครื่องมือแพทย์หรือบริจาคเข้ากองทุน กองทุนพระสงฆ์อาพาธก็ดีอะไรพวกนี้นะก็จะเป็นประโยชน์ เป็นอานิสงส์ทำให้สุขภาพเราแข็งแรง แต่ว่าบางคนบริจาคแล้วจะปล่อยปละละเลยตัวเองก็ไม่ได้นะ ร่างกายของเราเนี่ยก็ต้องดูแลกินอาหารที่เป็นประโยชน์ นะป่วยก็ต้องรักษาอย่าไปปล่อยทิ้งไว้ แล้วอย่าเอาสารพิษอาหารที่ไม่ดีเข้าร่างกายของตัวเอง บุหรี่บ้างของมันบ้างของทอดบ้างอะไรพวกนี้นะถ้าบางคนอุ้ยฉันก็ทำบุญมาเยอะนะ ให้อาจารย์ทองมั่นบอกว่าจะมีอายุยืนมันไม่เกี่ยวกันนะ มันไม่ใช่เหตุนั้นเหตุเดียวเนาะ ปัจจุบันกรรมกับอดีตกรรมด้วยนะกรรมที่เราทำในอดีตก็มีด้วย นะบางคนกรรมอดีตให้ผลเนี่ยต่อให้ทำบุญขนาดไหนมันก็ไม่รอด แต่ยังไงก็ตามนะจะมากจะน้อยมันก็ต้องเจอกันนะเรามีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาไม่สามารถล่วงพ้นความเจ็บไข้ได้ป่วยไปได้นะแต่เราก็ต้องเนี่ย ไม่ทำกรรมเช่นนั้นอีกก็คือปาณาติบาต แล้วก็ทำบุญให้มากขึ้นในเกี่ยวกับการ สะสม บุญที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลเกี่ยวกับการช่วยเหลือคนป่วยคนอะไร นะในไลน์ใน Facebook เราก็ต้องดูด้วยเนาะบางคนเอารูปคนป่วยมาหากินก็เยอะนะอย่างที่เราเคยเจอกันนะ คนป่วยทิพย์ก็เยอะเหมือนกันนะ ออกมาแบบไม่มีที่อยู่ที่อะไรไม่มีเบอร์โทรศัพท์ไม่มีหมู่บ้านไม่มีอะไรเราเช็คยากมากเลย ฉะนั้นก็ต้องดูหน่อยนะคนนี้อาศัยความเมตตาของคนไทยนี่แหละคนเขาก็หลอกกันเยอะ ฉะนั้นจะทำบุญอะไรก็ต้องใช้ปัญญาประกอบด้วยปัญญาด้วยว่าสิ่งที่เขาโฆษณานั้นนะเป็นสิ่งจริงหรือไม่จริง บางทีเจ็ดเมตตาเกิดขึ้นปุ๊บอาจารย์ก็ต้องคิดต่อแล้วไปดูสถานที่ มันอยู่ที่ไหนเนาะเนี่ย เป็นจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้นะ ถ้าจริงก็บริจาคตามกำลังที่เราจะมีได้นะ อันนี้ก็เป็นเรื่อง อีกเรื่องหนึ่งเนาะ เรื่องที่สามที่จะพูดวันนี้ก็เรื่องกับจิตใจนั่นแหละพูดทุกครั้ง ประเทศไทยก็ยังไม่สงบ นะเราก็ยังวุ่นอยู่กับการเมืองอยู่ นะฉะนั้นก็อย่างที่บอกทุกครั้งนั่นแหละ ให้เข้าใจในเรื่องของความไม่เที่ยง ใครจะได้เป็นไม่ได้เป็นอันนั้นก็แล้วแต่เหตุแล้วแต่ปัจจัย เหตุปัจจัยพร้อมเขาก็ได้เหตุปัจจัยไม่พร้อมเขาก็ไม่ได้ ฉะนั้นเราก็เหมือนกับการดูมวยนะชกมวยถ้าเราไปคิดว่าคนนั้นจะต้องชนะคนนี้จะต้องแพ้ เราก็เป็นทุกข์ แต่ถ้าเราไม่คิด ไปฟังเอาเนี่ยเราดูมวยนะเอามวยวันนี้มี5คู่ เราไม่ต้องไปบอกว่าคู่ไหนชนะคู่ไหนแพ้แล้วถ้าอยากจะรู้ก็ ตอนที่เขาต่อยเสร็จแล้วนะเราก็ไปอ่านเอา ว่าคนไหนชนะคนไหนแพ้ อันนี้ก็เหมือนกันการเมืองนี้ก็เหมือนกันเราไม่ต้องไปใส่ว่าข้างนั้นข้างนี้แล้ว เราไม่ต้องไปดูทุกวันไม่จำเป็นที่ต้องดูเดี๋ยวเขาจบแล้วตั้งรัฐบาลเมื่อไหร่เราก็ค่อยไปดูว่าใครได้ตั้ง จิตของเราก็จะสงบไม่งั้นจิตของเราก็จะฟุ้งซ่านนะ เสพข่าวมากๆนะคืออาจารย์บอกทุกครั้งนะให้สังเกตดูสิ่งใดที่ฟังที่เห็นแล้ว โลภะเกิดโทสะเกิดโมหะเกิดโมหะก็คือรู้ไม่เท่าที่ตนเป็นจริง เราก็ไม่รู้ว่าของจริงเป็นยังไงเราก็ตามละครตรงนี้ไปเรื่อยๆนะ ละครก็จะเป็นละครเรื่องยาวแล้วนะจริงบ้างไม่จริงบ้าง เป็นละครเรื่องยาวจริงไม่จริงเราก็ไม่รู้ เราก็เห็นอยู่แล้วว่าของจริงก็มีของหลอกก็มี ฉะนั้นอย่าไปยุ่งอย่าไปฟังเนี่ยไม่จำเป็นก็ทิ้งไปเลย ดูให้น้อย นะดูก็ดูจนจบอย่างเงี้ยดีที่สุดนะเขาจะเลือกวันนั้นก็ดูว่าเขาเลือกแล้วได้เป็นไรบ้างได้ใครบ้าง นะได้ตามที่เราปรารถนาหรือไม่ปรารถนาก็จบอยู่เพียงแค่นั้น ไม่งั้นเราจะมาทุกข์เหมือนคนเล่นหวย พอซื้อหวยปุ๊บเขาจะทุกข์ทันทีเมื่อไรมันจะออกออกไม่ออกออกไม่ออกอยู่นั่นแหละ อันนี้ก็เหมือนกัน เราไม่ต้องไปคิดว่าใครจะแพ้ใครจะชนะมันจะเป็นยังไงต่อไป อยู่กับปัจจุบันนี่แหละมีหน้าที่อะไรก็ทำไป ถ้าไปยุ่งมากมันก็ทุกข์มาก ชอบกับไม่ชอบเนี่ยเป็นตัวทุกข์นะเขาว่าเวทนานะเวทนาจริงมีสามเนาะ เวทนาสุขเวทนาทุกขเวทนาทุกขมสุขเวทนามีสาม นะแต่ว่าในนี้เราหมายถึงว่าชอบกับไม่ชอบถ้าไปชอบกับไม่ชอบอะไรก็แล้วแต่ทุกทันที ลองสังเกตดูเถอะ ฉะนั้นเวลาปฏิบัติวิปัสสนาสมถะในสติปัฏฐานสี่เนี่ยเราถึงเน้นในเรื่องของอะไร เน้นในเรื่องของละอภิชฌาและโทมนัส กำหนดกายกำหนดเวทนากำหนดจิตกำหนดธรรมเนี่ย ทละอภิชฌาและโทมนัสหมายความว่าความชอบใจไม่มีไม่ชอบใจไม่มีรู้ตามสภาพที่เป็นจริงได้นั่นแหละถึงจะเป็นของดีนะ อันนี้ก็ฝากไว้นะว่าเพราะว่าเรา ปฏิบัติเราอยู่อย่างเงี้ย มันอยู่ท่ามกลางความทุกข์รอบข้าง แต่เราสามารถที่จะจัดได้ว่าเราจะเอาหรือไม่เอา ฉะนั้นสรุปแล้วนะอะไรควรฟังก็ควรฟังอะไรไม่ควรฟังก็อย่าไปฟัง อะไรควรดูก็ควรดูก็ควรดูให้ดูอะไรที่ไม่ควรดูก็ไม่ดูวัดจากไหนวัดจากใจของเรา ถ้าดูแล้วใจเราเป็นทุกข์ใจเราโลภใจเราโกรธใจเราหลงอย่าไปดู อะไรที่ฟังแล้วใจเราเป็นทุกข์ โกรธโลภหลง ไม่พอใจหงุดหงิดเกลียดชัง พวกนี้นะเป็นอกุศลเท่านั้นเลย อย่าเอาของพวกนี้มาเข้าใส่ใจเราใจเราสำคัญนะโยมนะ กายของเราเนี่ยอาศัยใจถ้าใจของโยม มีความทุกข์ กายก็จะทุกข์ไปด้วย ฉะนั้น เราเป็นชาวพุทธต้องฉลาดในการที่จะเอาเรื่องต่างๆเข้ามาในหัวของเรา อะไรที่เป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์ แล้วก็การดูสื่อต่างๆก็เหมือนกัน แรงที่สุดตรงนี้ก็คือ TikTok TikTok นะดูวันละกี่ชั่วโมงนะอาจารย์ถามลูกศิษย์ เขาก็ตอบแบบอายๆนะอาจารย์เยอะมากเลย บางทีเป็นชั่วโมงนะติดต่อกันเลยนะดูไปเรื่อยอันนี้ก็ขึ้นไหลไปดูไปเรื่อยๆ จนกระทั่งชั่วโมงไม่รู้ตัวเลยนะ ตัวนั้นแหละเขาเรียกว่าติดพอใจชอบใจในสิ่งที่เราดู ที่ดูก็ไม่ใช่เรื่องของใครนะโยมเนาะเรื่องของคนอื่นทั้งนั้นเลย คนนั้นเป็นอย่างนี้คนนั้นเป็นอย่างง้นคนนั้นเป็นอย่างนี้ชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้างเห็นไหม บางอย่างเราก็ตลก ขำไป ฉะนั้นนะชีวิต ของเรามันไม่ได้อยู่นานหรอกโยมนะ ไม่กี่ปีก็จะตายแล้วนะฉะนั้นอะไรที่เป็นประโยชน์นะกับลูกกับหลานกับชีวิตของเรานะทำตรงนั้นไอ้ที่นั่นมันเป็นความเพลิดเพลินเฉยๆคลนันทิความเพลิดเพลินในการดูนะในการดูก็ฝากไว้นะ เอาละแค่นี้พอนะโยมเนาะวันนี้ใครจะไปทำบุญก็ขอให้ใครจะไปทำงานก็ขอให้มีสตินะ ให้มีสติ แล้วก็ควบคุมตัวเองให้ดี ทำในสิ่งที่ควรทำอะไรที่ไม่ควรทำก็อย่าไปทำ นะแล้วก็ ตั้งใจทำงานเนาะให้มีฉันทะในการทำงานฉันทะพอใจในทำงานในการทำงาน อย่าทำงานด้วยความทุกข์ ความพอใจเนี่ยเขาเรียกฉันทะ ฉันทะมีความพอใจในงานนะที่เราจะทำไม่จะทำเพราะความจำใจเนาะ แล้วก็ขอให้รักษาใจของเราเองนะ อย่าให้โกรธอย่าให้โมโหอย่าให้เบื่อ มันโกรธโมโหเบื่อ ก็ให้กำหนดเบื่อก็เบื่อเนาะโกรธก็โกรธเนาะไม่พอใจก็ไม่พอใจเนาะและอย่าลืมเนาะแผ่เมตตาต่อหน้านะวันนี้ไปทำงานเจอใครก็แผ่เมตตาไปเลย ถ้าไม่มีรถก็ขึ้นรถเมล์เจอใครแผ่เมตตาขอให้คุณมีความสุขอย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยเป็นต้นนะ อันนี้ก็ฝากไว้เนาะเอาละ วันนี้ก็ขอให้หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้ายมนุษย์รักอมนุษย์รักเทวดารักษาใบหน้าผ่องใสจิตใจตั้งมั่นด้วยกันทุกท่านทุกคนทุกตนเทอญ